เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะเขาก็ลงคะแนนเสียงให้รัฐบาลนะคะชนะไปด้วยคะแนนเสียงสามร้อยหกสิบสองนี่แหละถ้าจำไม่ผิดนะส่วนฝ่ายฝ่ายค้านนะคะก็มีคะแนนเสียงหนึ่งร้อยอุ้ยข่อยจำผิดบ่วะ ข่อยรู้แต่ว่ามีงูเห่าเอาสิละกันเดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้เบิ่งนะมีงูเห่าทั้งหมดหกตัวนะคะสำหรับฝ่ายฝ่ายค้านนะซึ่งเป็นของพรรคของคุณหญิงหน่อยห้านะคะแล้วก็พ่อใหญ่สสปูอัดนะหนึ่งนะพี่น้องนะเสาร์มื้อนี้ก็มีการมาแฉกันเรื่องของการซื้อตัวนักการเมืองนะเพื่อไปเป็นงูเห่านะในมูลค่า ยี่สิบเอ็ม อู้หูอันนี้คือมูลค่าสูงบักคักเลยนะแต่ก็มันก็เป็นเรื่องของบอกง่ายๆซะเป็นเรื่องปกติเนาะฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลมันก็เป็นเรื่องปกติแต่ว่าหลังจากเหตุการณ์การอภิปรายจบสิ้นนะคะอ่า ฝั่งรัฐบาลก็ออกมาว่าเออความคิดเห็นต่างก็เป็นเรื่องปกติแต่ทำยังไงเราจะอยู่ร่วมกันได้โดยที่มีพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคส่วนฝ่ายค้านนะนำโดยเท้งนะคะ ผู้นำฝ่ายค้านเท้งก็ออกมาบอกว่า อายุรัฐบาลนี่ไม่รู้ว่าจะสั้นจะยาวเท่าไหร่นะแต่ที่แน่ๆถ้านายกแพทองธารยังอยู่ผมคิดว่าอายุคนไทยจะสั้นลงด้วยความที่เราจะสูญเสียโอกาสอะไรมากมายเออว่าวดีนะพี่น้องนะฮู้ ขอยจักสิวางไหนผู้นำ Gen Y สุดยอดอีหลีทั้งสองเลยล่ะเอา